ดีครับ อ่ามาแล้ว
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ยัง ก็ยังแก
ปาดว่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในการถ่ายทอดสดนะครับดูมาดูอุปกรณ์การ ทำข้าวเหวี่ยงของเรา
ตำรวจไล่มันบ่
จะมีใบมีด
เฮ้ยข่าวเสียงมันคนเลย
ก็บอกว่าผมมันยิน
จะมีใบมีดตัวนี้
แน่นอนเลย
แล้วก็ด้ามมีด ส่วนใครที่สนใจ
ปาด
มีดกลึงที่เงาเงา ติดต่อทางเราได้นะครับทางเรามีขาย หลังไมค์ได้เลยครับ ราคาต้อง เข้าไปดูในแชทนะครับติดต่อทางแชทหรือเบอร์โทรได้เลย
เอาไหม
เดี๋ยวเราจะมา
สตลอดมันยัง
กลึงให้ดู
บักซอลอ
ว่าเป็นยังไงมีดตัวนี้ สำหรับงานแข็งๆลุยแล้ว
ขนาดไหนวะเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้
ได้ผลดีจริงเงาจริง คอยชมกันครับ
ตามกลัวแล้ว มันก็จะ เรียบร้อย เดี๋ยวมันออกมา
อ๋อบักกะเทียนยกล้อนะ
เออ โอ้ย
ที่จริงอ่ะไอ้บัก
ใจ
บักขั้นขี่รถเก๋งน่ะมันเสลอ
เออเสร็จเลยออกมาหาเขา
บักยังมาขับฝีมือของมันเนี่ย
โอ้
อาแซมจับ
แรงชิบหาย
โทรศัพท์ให้หน่อย
เขาจะจับไปแล้ว
น่ะมันตัวเสือข้ามมันดีอยู่
มันก็มี ตายอย่างนี้
ไปคนเชื่อมันแล้วยัง
แล้วเราจะ ประกอบอ้าว ล่วงไปแล้วตัวนึง เราจะประกอบใบมีดแล้วกลึงให้ดูนะครับว่า ใช้งานได้จริง
คนเข้ามาดูห้าคนแล้ว
อืม ใบมีดของเราเงาจริงครับ
หกคนแล้ว
ใครต้องการ เราจะทำให้ดูต้องการความเงาความสวย ทนทาน
มันได้เลยไม่ดี
เดี๋ยวจะกลึงชิ้นงานให้ดูครับว่ามีดเราเจ๋งจริง
เดี๋ยวต้องการยอดไล่คนเมืองเมืองหลายๆบ่
สั่งซื้อได้เลยนะครับ
ไลฟ์สดครั้งแรกคนมาเข้ามาดูสิบคนแล้วนะพี่บอย
การทำข้าวเหวี่ยง
บอ
ของทางโรงกลึงเรา
มึงต้องเอาอัน หาปีปีมีมีต้องมีว่าขยับเทิบเทิบเทิบกันได้
ขนาดขนาดไลฟ์ครั้งแรกคนเข้ามาดูสิบเอ็ดคนแล้วนะพี่บอย ถ้าเรา
บ่
ไลฟ์บ่อยๆจะมีคนมาดูเยอะขนาดไหน
บ่ในไหนกูกูผู้หนึ่งเนี่ยกูออก ไอ้กูออกกลับไปเลย
มาดูทีเด็ดมีดกลึงของเราครับ
ช่างโทนถามบอกต้องการขาอวบมีไหม
มีครับช่างโทนมีมีมีทุกอย่างครับ
อู้คนดูยี่สิบคนแล้ว
สิบเจ็ดคนเนอะ
ยี่สิบสามแล้ว
สิบสอง
เราจะเน้นทั้งความสวยงามและความแข็งแรงของข้อเหวี่ยง ถ้าใครสนใจมีดก็สั่งซื้อทั้งด้ามทั้งมีดได้ครับ ชุดหนึ่งก็คุย ราคาที่หลังไมค์แล้วกัน มีดตัวนี้เปิดรอบจัดได้ครับ คอยดูนะครับ ว่ามันจะเงาขนาดไหน เห็นไหมครับทีเด็ดของเรา เนี่ยดูรอยดำๆครับเราปาดให้ดู เป็นไงครับงาน งานออกมาสวยเงา
คือหาเขาเหรอเว้ย
อุ้ยจะครึ่งร้อยแล้วแป๊บเดียว
งานเงาไม่เงาไม่ได้อยู่ที่มีดอย่างเดียวครับ มีดดี เครื่องดีเงาวิ้งเห็นไหมครับ
ช่างยันถามกินข้าวแล้วบอ กินแต่ข้าวเที่ยงข้าวเช้าช่างยัน
กินกินข้าวเช้าครับ
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย
ข้าวข้าวเที่ยงไม่กินเลยช่างยัน ช่างยันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำเรื่องข้าวเหนียวนี้เขาไว้ใจส่งมาตลอด
ช่างช่างพาเข้ามาคอมเมนต์บอกขาวขาวหมวยครับ
ช่างพาเดี๋ยวส่งของให้นะคือเดี๋ยว เคลียร์ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เห็นไหมครับ มันอยู่ที่มีดอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูข้อเหวี่ยง Super Cub ของมือหนึ่งของเมืองไทยนะครับเดี๋ยวผมจะกำลังเซ็ตของส่งให้เขาพอดี
ยัง
อ้าวมันเกี่ยวอะไรกันวะ
พอดีเขาเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนึงละ
กูว่ามาเล่นของเล่น
เอายังมายัง
แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่า
หมดแล้ว
มายังไง
ลุงแกบอกไม่ต้องเลยวันนี้ไม่ต้องมาช่วยเลยไปไกลเลย
ใส่ยังไม่ใส่อ่ะ
ไม่รื้อดิ
เนี่ยครับอ่ะเข้า
อ่ะไม่อ่ะ
อ่ะเข้าเข้ามาดูตัวเลขมัน
เฮ็ดอันแบกรถอ่ะ
เนี่ย
มันยัง
หิน ก็
ตัวเลขยังขาดอยู่หน่อยนึง
กินเหรอ
ไปเลยไม่แกะไอ้ลุงแกบอกไม่ต้องมาเลยวันนี้
เกินอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวจะเซตช่วงให้เขาแล้วก็ส่งงานให้เขาดูดูใบมีดของเราครับ ก็ยังไว้ใจของ ใบมีดเหมือนเดิม
ไม่เกี่ยวเลยไปเลย
แล้วเราจะไปดูความความนิ่งของมันอีกทีนึง
มีคนถามว่าเครื่องปาดบาวาลเสร็จยังครับ
เครื่องปาดบ่าวายังไม่เสร็จครับ
จะหาจะหาสั่นเหรอ
ยังยังยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวรอเก็บงานชุดนี้ก่อนเพราะยังไม่ว่างทำต่อ แต่ก็ทำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
โอ้จะถึงร้อยคนแล้วลุงแป๊บเดียวเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไอ้ไว้ใจไว้หา
<laughs>
ไปว่าหาเจ็ดสิบเลย เรามาล่อ
โอ้ยเมื่อกี้ถึงเจ็ดสิบแล้วแล้วก็หาย ขนาดครั้งแรกยังเท่านี้ครั้งต่อไปจะขนาดไหนครับ
เนี่ยเจ็ดสิบเลย
นี่ครับรอดูข้อเหวี่ยงซุปเปอร์คัพแข่งตัวนี้ ตัวไว้สำหรับล่าพลังไนโตเลย ใครที่ชอบความเร็วหรือชอบพลังไนโตตัวนี้เรา
แปดสิบไป
กำลังโมขึ้นมา
แปดสิบคน
เพื่อที่จะรองรับไนโตโดยเฉพาะครับ รอรับเลยนะเจ้าของข้อเหวี่ยง เดี๋ยวจะเซตช่วงให้สวยๆ อ่ะลงมา เป็นไงครับงานปาดออกมาสวยสวยเพราะใบมีด
ช่างยันถามสักขวดไหม
เดี๋ยวไว้ก่อนช่างงานเดี๋ยวไว้รอรอจบงานก่อน จบงานตอนเย็นเดี๋ยวมามาแจมได้ครับ
เออคือเด็กเร็วเลยแก ไหลมัน
แป๊บเดียวจะร้อยคนแล้ว
ไหลมันจะถึงลอย
กำลังจะขึ้นร้อยคนแล้วแป๊บเดียว
ยังไงครับงาน ซุปเปอร์ครับ อยากได้สวยตรงไหนตัวนี้ มีดของเราตัวนี้ ตอบสนองได้ดีครับ ใบหนึ่งมันจะมีอยู่หกด้าน ด้านนี้บินก็กลับหน้าใช้งานได้อีก ถ้าซื้อแล้วคุ้มครับไม่ต้องผิดหวัง
ไม่ได้โกงหรอก ลดละลดละ ตัดเลยไปแซม กลับมา
เอาให้ครบเอาให้ครบด้านก่อน
ดูนะครับ เนี่ยดูดูรอยเก็บรอยเดี๋ยวผมจะเก็บงานงานให้ดูสำหรับมีด มีดที่ว่าเราไว้ใจ อยู่ตอนนี้ ถ้าใครไม่ต้องการข้อเหวี่ยงต้องการมีดไปใช้ก็ติดต่อได้ครับ ทั้งมีดทั้งด้ามทั้งอุปกรณ์ ถ้าใครต้องการข้อเหวี่ยงก็ บอกเราได้เลย เราก็ยินดีจัดให้ครับ รอดูรอยดำๆนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดู
เหล็กแข็งๆก็ไม่สะทบใบมีดนะครับตอนนี้
ครับ มีดเราเอาอยู่ครับ ไม่ว่าจะงานกระแทกหรืองานเหล็กแข็งแบบไหน
สวยค่ะ
ดูรอยตัด
ไอ้อะไอ้ ลูกชายเนี่ยเขาไม่ได้แข่งกันเปล่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูตัวเลขก่อนนะครับทีนี้
ช่างพาถามว่าข้อยืดแขนขาดเสร็จแล้วหรือยังครับ
เสร็จหมดแล้วครับรอส่งได้เลยแล้วรอเก็บงานตรงนี้นิดนึง อ่าตัวเลขครบตัวเลขได้ได้แล้วครับสำหรับตัวเลขที่
เขาก็
center ตรงที่เราต้องการ ของบีมซูเปอร์คัพมันจะ อยู่ที่สี่สิบมิล
ช่างขวานเสร็จยังครับ
สี่สิบมิลพอดีครับ
เสร็จแล้วครับช่างโจ้รอแป๊บหนึ่งครับ
โอเคแล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยว
เครื่องพัง สายหาละ
เก็บ รายละเอียดนิดนึง เพื่อความสวยงามของข้อเหวี่ยง
ต้องตั้งใจ
สำหรับเรื่องศูนย์นิ่งไม่ต้องกลัวครับทางเราเน้นอยู่แล้ว
แซม
ตัวนี้เป็นข้อตัวใหม่ที่เรา ไว้ ไว้แข่งบีมซุปเปอร์คัพ
ไม่ใช่ข้อไอ้ตัว
ให้ดูครับ ดูหน้า ตัวจริงคนที่ทำข้อเหวี่ยง
เรื่องหักกองข้อตัวมัน
เยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูดูศูนย์ที่
ข้อสมัยแล้ว
ที่ฐานตั้งเลยครับ
แคบเลย
อ่าดูเข็มก่อนนะครับเข็มตัวเล็ก เลื่อนมาหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีด
น้อยดิ
แล้วก็ล็อก
เออ
โง่ได้ทาง
นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่เขามาเจอเลยเยอะ
ดูครับ
เรียนเจอเยอะว่าไปไหน
ความนิ่ง
กลางๆเลย
เอาคนท้ายต่อรถแต่คนโง่อย่างนี้
เออ
ดูความนิ่งทั้งสองข้าง
แน่นอนเลย ไอ้หูจักเราที่พออย่าง หายตัว
นี่ครับ โอเคข้อนี้ ไว้ดูเวลากันครับ รอรับได้เลยครับ
เรื่องของ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
หน่อยมันมาเป็นไอ้หอนะ